ครับ สวัสดีครับ สวัสดียามเช้าๆ ครับผม ยามเช้าๆ ก็จะเป็นลักษณะนี้แหละครับ ก็มายืนอยู่หน้ารถกันครับผม ยืนอยู่ว่ารอว่าเมื่อไหร่เขาจะปล่อยเข้าไปข้างในครับ พอได้ช่างแล้วก็ไปจอดข้างในอีกรอบหนึ่ง นี่ครับ วันนี้หกล้อเหลือเต็มเลย ไม่รู้ว่าจะได้ปล่อยตอนไหน เอา ใครที่ยังไม่ได้ตัดอ้อยครับ เสียวนะครับ เสียว ฝนก็มา หนาวก็หนาว <laughs> ดีนะเมื่อเช้ามันไม่ตก ไอ้เมื่อวานดีนะ ฝนมันไม่ตกแรง ถ้าตกแรงนี่ได้หยุดกันหมดทุกคนเลยแหละ ตกมาแค่นิดหน่อย โอ้ เอา แล้วหกล้อเมื่อไหร่เขาจะปล่อยนี่ ทำไมวันนี้เหลือเยอะแท้หกล้อนี่ รอบสองทั้งคืน แล้วนู้น ไอ้นู้นเขาแบบไหนนั่น พิเศษป่ะนั่นน่ะ อันนู้นพิเศษป่ะ โอ้ คิดว่าพิเศษ <laughs> โอ้ เหลือเต็มแล้วครับ ก็เป็นเรื่องปกติครับ ตอนเช้ามาก็คอยคนขี่มอเตอร์ไซค์เอาไอ้แผ่นขาวๆ เนาะ แผ่นแม่เหล็กกับทะเบียนมาให้ ก็จะวิ่งเข้าช่าง แล้วก็ไปรอขึ้นดัม แต่ขึ้นดัมก็ช้าเหลือเกิน กว่าจะยกให้ <laughs> แถวที่ 7 นี่อยู่ทั้งวัน ทั้งวันได้ลงนู่นเที่ยงคืน โอ้ ไอ้อันนั้นอะไรนะ รอบสาม รอบสอง รอบสาม อันนี้ก็รอบสาม โอ้ ไม่ใช่รอบสามนี่ที่เหลือนี่ เอ้า แล้วรอบสองยังไม่หมดแล้วปล่อยรอบสามไปได้ยังไงอ่ะ โอ้ นั่นมาแล้ว มาแล้ว <laughs> มาแล้ว นี่บุคคลสำคัญ คนปล่อยรถอยู่นี่ มาแล้ว <laughs> มาแล้ว เอา ไม่รู้แถวไหนจะได้ออก <laughs> เอา แถวไหนจะได้ออก เอา ขี่วนก่อนตอนนี้ <laughs> <laughs> นู่นไป10 ล้อจอย ใช่10 ล้อไหมน่ะแถวนู้นน่ะ โอ้
ให้เลี่ยงกันไหว หกล้อก็เลี่ยงเลี่ยงหนึ่งสองสามไปสั่น
เออผู้ใดเข้ามาเนาะ
แม่มันจังบ่ง่ายคนรถกับบ่งงนำเลย
เนี่ยไปเมื่อวานนี่มาอีกแล้วนี่
เออ
สวนกันอยู่นี่มา วันละสองเที่ยว ผู้จัดการเอ้ยบอกไว้เถอะนี่นะคนนี้นะ
ข้าวก็เอาก่อน กินข้าวเสร็จเอาอีกเที่ยวหนึ่ง
ไอ้เขา3 วันสองเที่ยวเจ้าของวิ่งวันละสองเที่ยว
3 วันเที่ยวหนึ่งยังไม่ได้อยู่ดิ
<laughs> โอ้
เออ
เอา
มาโผล่มาอีกโผล่มาอีก อีกแล้ว
โอ้เออนั่นแหละ
เดี๋ยวก็จะมามีขั้นเดียวเขาบอกให้
โอ้
เห็นที่หลอกไปเพียงไรเลย ไปเอาเลย
อันนี้ก็ไม่ซีเรียสนะครับ ก็คือว่า แล้วแต่เขาจะปล่อยนะ เห็นแต่มายืนนี่คือยืนคุยกันครับ ถามความสุขดิบกัน <laughs> โอ้
แต่เขาบอกให้ไปก็เห็นจากไหน
บางคนก็มา มีใครอยู่ถึง2 คืนยัง อยู่2 คืนแล้ว โอ้มันแบบไหนแล้วมันจะได้อีกเที่ยวหนึ่งก่อนที่เขาจะปิดไหมนี่ ได้ใช่ไหม <laughs> โอ้ยไม่ได้เขาต้องลงให้หมดเลยต้องปิดหีบเนาะ พอเขาหยุดรับรถแล้วก็ต้องลงให้เราหมดเลย ผมก็กะว่าจะไปเอาอีกรอบหนึ่งอยู่นี่ ว่าจะไปเอาอีกรอบหนึ่งอยู่
เราจะไปทะเลเลยมองบังลม
ใจเย็นใจเย็นดับเครื่องก่อน เขาไม่ปล่อยง่ายดอก <laughs> เขาไม่ปล่อยง่ายหรอก เร็ว
นี่ยังจะปล่อยมาปล่อย
มองเขาไอ้มองบังลมไอ้เงียวใส่จะเป็นทะเลเหรอ
<laughs> โอ้
นอนดมเยี่ยวของเลย
<laughs>
3 มื้อแล้วเนาะ
ก็คุยกันคุยกันหัวเราะกันไปครับสนุกสนานเฮฮาปาร์ตี้ ไม่ต้องซีเรียสครับอยู่ที่โรงงานจะปล่อยหรือไม่ปล่อย <laughs> บางคนก็มา2 คืนแล้ว
สองสามคืนเหรอ มาแต่วันที่ 25
มา25ครับวันนี้20เท่าไหร่27 28 29เอามันจะได้อีกรอบหนึ่งไหมล่ะ
ได้แต่มันได้เทมือนี่มันก็ได้อีกรอบนึง
นั่นแหละ
บ่ได้เทมื้อนี้คือกลับไปก็ไปจอดซื่อๆแล้วรถอะ ปล่อยอยู่ในให้ก็ปล่อยถิ่มดิ
ยังไม่สุดสบายอยู่แล้ว
ฮะ
ไปสุดสบายเลยนะแบบนี้
เต็มให้ ปล่อยเต็มให้ก็ปล่อยถิ่มไว้ก่อนเหรอ
เขาแกผมจุดอีกแล้วไหม
<laughs> เอาเขาไม่ได้แจ้งไปบ่
แจ้งอยู่คิด
เขาไม่ได้แจ้ง
อ๋อมันก็ตามโตมันก็ท่านเบิด
ว่ารถ
อ๋อคิดว่า
มือแล้วบ่ได้คิดว่ารถมาข้างจะสี่บ่นะหมายถึงว่ามันเหลืออยู่หลายมือเนาะ
คิดว่ารถมันสิสะดวกนะ
เอ้า นั่นรอบไหนอ่ะนั่นน่ะ ไปแล้ว10 ล้อ
รอบสามมั้งเนี่ยแม่นบ่
รอบสามบ่
สองท่านเหมือนหรอ
สองมาท่านเหมือน10 ล้อสองมาท่านเหมือน
ฮะ
สอง10ล้อเบิดว่าเบิดกระช่างรอบสอง10ล้อแล้วว่าตั้ง6ล้อนี่นะ
เออ
โอ้รออะไรรอ
<laughs> นั่นรอบอะไรเอาดู
สองไหนมัน
เอาดู ปล่อยรอบไหนนั่นน่ะ เอาปล่อย10 ล้อเข้าไปแล้ว รอบสองครับ <laughs> รอบสอง
หกล้อรอบสองมันเบิดแล้วหกล้อรอบสองเนี่ย เบิดแล้วเบิดแล้วคันมีโผล่มานี่เจาะยากแล้ว เบิดแล้วบ่
<laughs>
โอ้ยแล้ว มันโผล่มามันบ่ได้มาจอดนี่หรอกมันไปพุ่นเลย
ตายแล้วครับเพิ่งปล่อยอันนี้เพิ่งปล่อยรอบสองว่ะแปลว่ารอบหนึ่งเพิ่งหมดใช่ไหม
รอบนึง10รอบมันเบิดอ่ะ
เออ ไปแล้วครับรอบสองเน่ โอ้ดูทำดูนิสัยดูไปทำรถเขาเนี่ยนะ
หกล้อเลยได้ป่ะเนี่ย
<laughs>
บางทีมันมาเบิ่งทะเบียนบางทีว่าโอ้รอบซี่ตัวเด้
โอ้
มันช็อตครึ่งเลยเนี่ยไอ้จาน
เอารับคลิปนี้บ๊ายบายครับ